ปัญหาส่วนใหญ่นะครับของคนที่หันมาสนใจ ลงทุนด้วยการเล่นบาคาร่านะครับก็คือไม่รู้ว่าจะทบเงินอย่างไรนะฮะแล้วก็จะใช้วิธีการเดินเงินแบบไหนนะครับอันนี้ผมแนะนำนะฮะสำหรับตารางเดินเงินนะครับของเสือนอนกินของเดิมพันแมนนี่แหละฮะก็จะเป็นการวิเคราะห์นะครับให้เพื่อนๆได้ รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยจะต้องมีเงินเท่าไหร่สร้างกำไรต่อรอบเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าเราอยากได้กำไรต่อรอบ10 บาทนะครับก็ใส่ค่าเข้าไปมันก็จะประมวลออกมานะครับว่าไม้1นะครับต้องเล่นเท่าไหร่ไม้2เดินเงินเท่าไหร่ไม้3เดินเงินเท่าไหร่แล้วก็จะใช้ทุนนะครับในการเล่นไม้3เนี่ยทั้งหมดกี่บาทไม้4นะครับกี่บาทแล้วก็ไม้5กี่บาทนะครับซึ่งตารางตรงนี้เนี่ยสามารถกรอกค่าได้ทุกเลขเลยนะครับจะ19 บาทก็ได้มี อยากเดินเงิน20 บาทก็ได้นะครับจะเดินเงิน50 บาทก็ได้นะครับใส่เป็นเลข ไม่ต้องเป็นเลขเต็มจำนวนก็ยังได้เลยนะครับหรือว่าใครที่แบบอยากจะเดินเงินเป็นหลักร้อย นะครับก็สามารถกรอกเลขเข้าไปได้ตรงนี้นะฮะ หลักพันได้ไหมได้ครับ 1,999 ก็อยู่ที่ว่าเรามีทุนเท่าไหร่นะครับถ้าเรามีทุนเยอะนะครับก็อยากจะเดินเงินแบบ สูงๆนะครับก็ดูฮะมันจะคำนวณออกมาให้หมดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเดินเงินทีละ10 บาทนะครับแล้วต้องเดินยังไงนะครับแล้วกำไรต่อรอบที่จะได้เนี่ยนะครับเท่าไหร่ก็จะมีคำนวณออกมาให้หมดเลยนะครับนี่เป็นวิธีการนะฮะใช้ตารางเดินเงินนะครับของเสือนอนกินในการเล่นบาคาร่านะครับ20 ก็ได้นะฮะก็นอกจากนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะดูเทคนิคต่างๆในการเล่นบาคาร่านะครับหรือว่าอยากดูเป็นแนวทางเนี่ยก็มาได้ใน YouTube นะครับช่องของเดิมพันแมนนะครับผมก็มี การแนะนำนะครับเทคนิคเยอะแยะมากมายไว้ในช่องนะครับทั้งช่องหลักแล้วก็ช่องสำรองนะครับก็เป็น DPM เดิมพันแมนนะครับก็สามารถคลิกไปติดตามกันได้นะฮะส่วนใครที่อยากจะพูดคุยกับผมหรืออยากจะขอเข้ากลุ่มพิเศษอะไรต่างๆนะครับก็หรืออยากได้ตารางการเดินเงินเมื่อสักครู่นี้นะครับก็แอด ID Line มาคุยกันได้นะครับที่ @dpm99 ผมเดิมพันแมนรอต้อนรับอยู่นะครับ